โอเคก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่ผมเป้ไฮร็อกชาแนลวันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมคาเอ็กซ์ติปเลสซิ่งสองอันอีกแล้วนะวันนี้ผมก็จะมาแนะนําริควิธีการเข้าเอเป็กกันนะครับ ซึ่งวิธีการเข้าเอพิกนั้นก็มีหลากหลายรูปแบบกันแต่ละแบบอะไรนคนตามความถนัดนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนําวิธีการเข้าเอพิกยังไงให้ได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับซึ่งผมก็ได้ทดสอบมาแล้วนะครับวิธีการเข้าเอพิกนั้นที่เท่าที่ผมรู้นะมันก็มี2วิธีนะันั่นก็คือการเข้าเอพิกแบบขับไปแล้วก็หักเข้าเอพิกไปเลยนะครับแล้วก็อีก,อกวิธีนึงก็คือเขาเรียกว่าการเฟรนนะครับก็คือการเรา หากไปทางตรงข้ามก่อนที่จะเข้าเอกนะครับเฟนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะลองไปสาธิตให้ดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับก็ไม่ดีรอไปเรื่องมาเลยครับนี่ครับผมจะขับไปปกติตรงนี้นะแล้วก็หากไปทางตรงข้ามก่อนแล้วก็หากกลับมาเห็นไหมครับนี่ก็คือการเฟรนนะครับเขาเรียกว่าการเฟรนนะหากไปทางตรงข้ามก่อนที่ว่าจะหากกลับมานะครับและและเดี๋ยว ผมให้ดูความแตกต่างนะครับแล้วก็แล้วก็หากเราขับแบบไม่เฟนนะครับลองดูนะครับดูความแตกต่างของคะแนนนะนี่ครับเอเปที่หนึ่งเห็นไหมครับเราจะได้33นะครับตอนแรกเราทำคะแนนนำไปได้ร้อยหนึ่งนะครับตอนนี้แล้วก็มาดูตอนมาดูการขับนําอีกวิธีหนึ่งก็คือการขับแบบที่ว่าเราไม่เฟนนะครับนี่คือขับขับไปแล้วก็หักเลี้ยวเข้าเอเป็กไปนะครับ เดี๋ยวดุกตอนจบสนามนะว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่นะเออลืมบอกไปรถตีเราใช้ในวันนี้ก็เป็นรถ AE86 ปนะครับชื่อจริงนะหรือว่าชื่อในเกมก็คือฮาชิโรคุนะครับลายของทาคุมินะครับอุจจาของผมก็คือถอดอะไรออกกับหมดนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเอเบ็กที่หนึ่งเราทำให้ได้ไม่ถึง3 3นะครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราเฟรนนะครับเราจะได้คะแนนเยอะกว่านะครับ แต่ไม่รู้นะไอ้ไม่ใช่ไม่รู้สิไอ้จริงๆอะ่ะการที่เราขับแบบไม่เฟรมมันก็ได้คะแนนเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าไอ้มันมันยากนะครับบางทีเหมือนกับบางทีเราต้องหกงักแรงแรงมากแล้วพอเราหากัหากหักแรงมากอะเราไม่สามารถที่จะขับไปต่อได้นะครับเนื่องจากว่ารถมันเสียอาการนะก็คือ วิธีวันเขาก็คือง่ายๆก็คือการเฟรนนั่นเลงครับก็คือหักไปทางตรงข้ามก่อนแล้วก็หักกลับมาให้ลงเอพิกพอดีนะครับโอเคแล้วก็ผมจะแนะนําทริกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นทริกการตามนะครับทริกการตามก็เอ่อการตามนั้นก็มีแบบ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 ว่าอย่างไงเหมือนกับว่าบางช่วงเราก็มอนบางบางคนสังเกตนะบางคนสังเกตบางคนเขาจะแบบตามไม่ต้องคิดมากแต่ว่าเขาได้คะแนนเยอะ นั่นก็คือผมจะแนะนาทริคผมจะแนะนําวิธีนนะครับว่าคือเหมือนกับว่าเราควรที่จะเข้าใกล้ในช่วงไหนช่วงไหนเราไม่ต้องเข้าใกล้นะครับมันจะมีจุดเก็บคะแนนอยู่แต่ละจุดที่เราควรจะเข้าใกล้นะครับนั่นก็คือช่วงที่ว่าเราเข้าเอพิกนะครับส่วนช่วงที่เหลือเราก็ไม่ต้องเข้าใกล้มากก็ได้นะครับช่วงที่เราเข้าเ e อพิกพยายามเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับมันจะทําให้เราได้คะแนนเยอะนะครับ มันบางคนสังเกตไหมครับแบบเขาไม่ได้เข้าใกล้เรามากตลอดทางแต่ว่าเขาจะมาเน้นช่วงเอพิกพอพอเขาเข้าเอพิกอ่ะเราจะแบบพอพอเข้าเ e อพิกเขาจะเข้ามาใกล้เรามากพอมันจุดเก็บคะแนนนะครับนี่ครับดูสังเกตผมจะเปิดคลิปไปดูช่วงที่ผมเข้าเอพิกเนี่ยผมพยายามที่จะเข้าไปใกล้นะครับเพื่อที่จะเก็บคะแนนนะแต่ว่าช่วงอื่นอนะ่ะเราถ้าเกิดเราอยากได้คลิปสวยๆเราพยายามเข้าใกล้ไปทั้งคลิปก็ได้ เข้าใกล้ทางตลอดทางก็ได้นะมันจะได้ออกมาเป็นคลิปส,สวยๆนะครับแล้วช่วงที่เราเราเข้าเอเิกอ่ะเราพยายามเน้นเข้าไปใกล้ๆนะครับแล้วก็พยายามให้มันนิ่งๆน,นะพยายามพยายามขับให้ให้ใหไอแองเกิลที่มันขึ้นข้างบนอ่ะอย่าให้มันเลื่อนเยอะนะครับไม่อยาให้มันขึ้นแก้ไขยเยอะนะครับพยายามขับให้นิ่ง,งเลี้ยงความเร็วไว้ให้คงที่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับให้ดูกันอีกสักดานนะครับตอนนี้อนนี้เพชรทองสองทองพอดีเลยนะใช้รถเทียสามทำกันแนในแได้ R 2แล้วเดี๋ยวนะเราจะมาใช้รถคันไหนดีวันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอารถเทียสามคันไหนดีวันนี้นี่ก็มีเล็งไว้ในใจบ้างแล้วแหละว่าจะเอาเอาคันไหนดีวะเดี๋ยวดูกอนดูกันเทียสามคันไหนดี เฮ้ย s 1 hey, 4 S13 ดีกว่าเปี่ยนใจ S13 ไม่ได้ขับตั้งนานแล้วกลัว S13 จะน้อยใจนะเอา S13 มาขับบ้างแล้วกันก็ยางที่ใช้นะครับอันนี้ก็เป็นยางสตีทนะครับหรือว่ายางดำนะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการขับนะครับเพราะว่าบางทียางเซมิสลนะิกอ่ะมันก็หนึบเกินนะครับมันก็ต้องใช้ความเร็วเยอะนะครับในในการฟาร,ร์มทองอะไรเงี้ย ขับสบายขับแบบเออชิวๆเราก็ใช้ยางยางสตรีทไปนะครับหรือว่ายางดำนั่นแหละครับโอเคขับแบบเดิมเลยครับแบบเมื่อกี้นะแบบที่ว่าผมแนะนําไปนะก็คือเข้าเอฟเฟกิกเข้าเอฟเฟกที่หนึ่งเบี่ยงไปทางตรงข้ามก่อนนะครับแล้วก็เราก็เบี่ยงไปทางตรงข้ามแล้วก็หักกลับคืนมาให้มันลงเอฟเกพอดีนะครับนี่ครับประมาณนี้นะ ต่วนตรงอื่นเราก็พยายามให้มันนิ่งๆไปนะพยายามลงอเอพิกแบบนิ่งๆไปนะนี่เราเสียจังหวะนะเบื้องท้ายเราไปสกิดกำแพงนิดหน่อยนะมันไม่ได้เ5เดี๋ยวลองลงอีกครั้งหนึ่งพอดีจะทำงานได้ดีกว่าเดิมนะมาออกตัวไปครับจังหวะนี้ซ้ายขวาลวงอเอพิกพอดีเป๊ะ อย่าไปจังหวะนี้นิ่งน่งไวเบอร์แดงเกิลร้อยสาม้อยสี่ 103, 104, รอทางแล 103, 104. หละร้อยสามร้อยสี่หดกืนพยายหิน่งไว้นะแล้วก็เราก็กะวิธีการดูนะครับก็ดูง่ายๆนะครับว่าแล้วคนที่จะหักหักหักแบบเฟนเฟนเข้าไปตั้งแต่ช่วงไหนก็คือให้ดูเส้นเขียวนะครับเหมือนกับว่า ช่วงที่ว่าเราเราแบบเรากำลังจะเข้าเอเกเนี่ยเส้นเขียวมันจะหักหักหัก,หกให้เราฟรีดได้เลยนะครับสังเกตตอนตามก็ได้เนี่ยผมจะให้ดูเส้นเขียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเส้นเขียวตอนตามสังเกตเนะส้นเขียวไว้นะสังเกตเอาไว้เส้นเขียวถ้าบางคนปิดเอาไว้นี่ผมบอกเลยว่าเสียเปรียบนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยนะเส้นเขียวมันจะ หักให้เราเฟนได้เลยครับตรงนั้นแล้วก็เราก็เฟนตามเส้นเขียวเลยครับ <S <S ถ้าถ้ามีเส้นเขียวน,นี่คือง่ายมากเลยอนะ่ะแบบกะจังหวะได้ง่ายมากนะสําหรับมือใหม่อะ่ะผมแนะนําเลยขนาดผมมือไม่ใหม่แล้วนะผมยังใช้เส้นเขียวเลยอนะ่ะผมว่ามันขับง่ายนะถ้าเกิดปิดเส้นเขียวน,นี่ผมว่าผมคงไม่ชํานาญไปเลยอนะ่ะคือมันกะจังหวะอะไรหลายๆอย่างได้ง่ายนะครับเส้นเขียวแนะนำนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครใครที่ว่าปิดเส้นเขียวไว้นะถ้าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษนะเอ่อมันจะเขียนไว้ในการตั้งค่าน,นะครับมันจะเขียนว่า perfect เรียนอะไรทั้งอย่างนี่แหละแล้วก็ถ้าเป็นภาษาไทยผมไม่แน่ใจรู้สึกจะเขียนว่าอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวเราหากันดูนะครับมันอยู่ในการตั้งค่าแหละรครับโอเคครับก็ตามนี้แล้วกันนะ สำหรับเอ่อทริคก,การขับนำการเข้าเอพิกยังไงให้ได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็าฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครต์ให้ผมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนดะี๋ยวจะมีไฮไลท์มาให้ชมกันด้วยนะครับ,รบวาแลวกัน dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right staying awake till the sunrise we were in love couldn't stop us like a good drug yeah. never run we off. hook up in my car driving